นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ วิเคราะห์ก่อนเกม ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ เราไปดูสถิติก่อนหน้าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนลงสนามกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ห้า ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ กลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้งในนัดที่ ห้า ของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเกมนี้จะเป็นการพบกันของทัพเรือใบสีฟ้าจ่าฝูง พบกับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน ที่สนามเอทิฮัดสเตเดียม เวลา สามทุ่มตามเวลาประเทศไทย เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนลงสนามพบกัน ฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ แมนซิตี้ยังเป็นทีมเดียวที่ชนะรวด ห้า เกมที่ผ่านมาเก็บได้ สิบห้า คะแนนเต็มนำเป็นจ่าฝูง ความพร้อมล่าสุดเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะยังไม่มีชื่อของเควินเดอบรอยน์ มาเตโอ โควาซิช จอห์นสโตน และแจ็คเกริก รวมถึงแบร์นาโดซิลวาที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด และอาจจะมีการ rotation นักเตะในบางตำแหน่งหลังกรำศึกหนักมาจากเกมกลางสัปดาห์ คาดว่าเกมนี้จะนำทัพมาโดย เอเดซอน ไคลวอลเกอร์ รูเบน ดิอาส มานูเอล คันจี โรดี้ มาเทอุส นูเนส แคลวิน ฟิลลิป เจเรมี่ โดกู และเออร์ลิง ฮาแลนด์ ฝั่งทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ นอตติงแฮมฟอเรสต์ฟอร์มยังไม่ค่อยคงเส้นคงวา เก็บไป เจ็ด คะแนน จากผลงานชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง รั้งอันดับที่ แปด ของตาราง ความพร้อมของทีมล่าสุด ทีมของสตีฟ คูเปอร์ จะยังไม่มีชื่อของ ดานิโล เซตโอริเย และเวนเฮเนซี่ ที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมด ส่วนนักเตะคนอื่นๆ พร้อมลงสนาม จะนำทัพมาโดย แมตต์เทนเนอร์ กอนซาโล มอนติอัล โจวอร์รอล อิบราฮิม กาซาเล่ แอนโทนี อีลิงกา มอร์แกน กิบไวท์ คาลัม ฮัสซัน โอดอย และไตโว อโวนิยี สถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม แมนซิตี้ชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง โดยนัดล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ฟอเรสต์เสมอแมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีก หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เจ้าบ้านแมนซิตี้เป็นการเอาชนะรวด ห้า นัด โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเซเวนนาเซเวนดา สามประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอ หนึ่ง ชนะ สอง แพ้ สอง โดยนัดล่าสุดเป็นการเสมอกับเบิร์นลีย์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีก ความน่าจะเป็นในเกมนี้ เรียกว่าไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ดูตามฟอร์มแล้วชั่วโมงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในฟอร์มที่ร้อนแรงที่สุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยการชนะรวดทุกเกมในการลงสนามในซีซั่นนี้ ซึ่งสวนทางกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวา งานนี้ก็คงจะไม่เหนือบ่ากว่าแรง และก็คงจะเป็นไปตามคาด เชื่อว่าเกมนี้ทัพเรือใบสีฟ้าจะไล่บี้ตลอดทั้งเกม ขึ้นอยู่กับว่าจะยิงได้ตอนไหน และจะยิงได้กี่ประตู ดังนั้นการเก็บสามแต้มในเกมนี้คงจะไม่ใช่เรื่องยากเย็นของทัพเรือใบสีฟ้าไม่ต้องพูดอะไรกันมากยังไงก็โดน งานนี้แอดมินฝันศอกให้เลย แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านอัดนอตติงแฮมฟอเรสต์สามประตูต่อหนึ่งแล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับผลสกอร์ที่จะเกิดขึ้นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน